สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตุ๊กตาที่ว่าผมสั่งมากันนะครับ นี่เรามาตัดกันเลยนะครับ
ตัดโดนเนื้อมันนะ โอ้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 ระวังตัดโดนตัวมันนะ โกโก้ดูให้โอ้โหหนูตัดโดนเนื้อเปล่า
ไม่โดน
โกโก้โกโก้โก้
ชื่ออะไรอ่ะ เป็นตุ๊กตาโปเกมอนนะครับตัวหนึ่งที่ผมสั่งมา
คืน ครับ คืนนี้ก็ไม่ต้องนอนกันนะครับ
<laughs> ทำไมตัวมันใหญ่มาก
อ่ะดึงออกแล้วลูก โอ้โห
โอ้โหนี่เลยนะ
ได้มาจากอะไรเนี่ย ใครซื้อให้ เดี๋ยวบอกเพื่อนๆนี่หรืออะไร ผมทำไม
เงิน ผมเอาเงินมาจากไหนครับ
เงินผมเอาเงิน ที่ผมเก็บสะสมเองมาซื้อครับ
อ่า
อืม
มันคือชื่ออะไร มันตัวนี้ชื่ออะไร
มิโลคาร์ลอสครับ
อะไรนะครับ
เป็นโปเกมอน
ชื่ออะไรนะครับ
มิโลคาร์ลอสครับ
ไหนหน้าตาเป็นไง ความสามารถพิเศษ
นอนความสามารถพิเศษก็คือนอนแทนแม่ได้แล้ว
<laughs>
ไหนว่าความยาวของโชว์กับมันนี้
นี่
ต้องปล่อยมัน
มันสูงกว่าผมอีกนะ
สูงกว่าโชว์อีก
บ๊ายบาย บ๊ายบาย วันนี้ผมขอรีวิวแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีครับ
สองเมตรอ่ะ
ไหนเอาหัวโชว์โชว์ให้เพื่อนดิยิ้ม
งูเก่ง